วิธีแก้ไขข้อความที่เราส่งไปให้เพื่อนแล้วในแชท Messenger แตะไปที่แชท Messenger ยกตัวอย่างแตะแชทเพื่อนที่เราต้องการจะคุย ในตัวอย่างจะพิมพ์ว่าสวัสดีครับ แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขกดค้างไว้ที่ข้อความที่เราต้องการแก้ ต่อไปแตะเพิ่มเติม แตะที่แก้ไข แก้ไขข้อความเสร็จแล้ว ให้เราแตะที่เครื่องหมายถูก แก้ไขเสร็จเรียบร้อย จะให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ กดค้างไว้ข้อความที่เราต้องการแก้ ต่อไปแตะเพิ่มเติม แตะที่แก้ไข แก้ไขข้อความเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ แตะเครื่องหมายถูก ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ